สวัสดีค่ะต้นส้มเองนะคะ เดี๋ยวต้นส้มจะขับ Scoopy i จากบางแสนกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ต้นส้มมาทางสะพานชลมารควิถีของชลบุรีนะคะ เป็นสะพานที่ติดกับเลียบชายฝั่งทะเลนะคะ ต้นส้มจะมาแวะที่ร้านกาแฟ ร้านเดียวของที่นี่นะคะ เป็นจุดพักรถนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต้นส้มขับรถกลับจากบางแสนเข้ากรุงเทพนะคะ ด้วย Scoopy i ค่ะ ต้นส้มจะพาชมบรรยากาศของการเดินทางบนสะพานไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีจุดที่สวยๆอยู่หลายๆจุดนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วบนสะพานก็สวยมากนะคะ มีจุดพักรถที่ยื่นออกไปที่ชายทะเลหลายจุดเลยนะคะ แต่ว่าจุดที่ต้นส้มจะไปพักนั้นนะคะ คือไปอีกไกลนิดนึงนะคะ จะเป็นร้านกาแฟค่ะ เป็นร้านเดียวที่อยู่บนสะพานนะคะ เขามีเส้นถนนให้เราขี่รถจักรยานด้วยนะคะ เป็นเส้นเขียวๆค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ บรรยากาศที่สะพานก็สวยมากเลยค่ะ ตามข้างทางก็มีร้านของขายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีพวกน้ำ พวกปลาหมึกอาหารทะเล ประมาณนี้ค่ะ เรือประมงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นท่าเทียบชายหาดชายฝั่งอะค่ะ เรือค่อนข้างเยอะนะคะ ต้นส้มใกล้ถึงร้านกาแฟที่ต้นส้มจะมาแล้วนะคะ คือจุดพักที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ออนสะพานนะคะ เป็นจุดเดียวบนสะพานนี้เลยค่ะ พักแป๊บนึงก่อนนะคะ ค่อยชมด้านใน ไปค่ะ เข้าข้างในกันเลยค่ะ ว้าว ด้านในคนเยอะเหมือนกันนะคะ จัดร้านสวยมากเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดินไปต่อนะคะ จนถึงหลังร้านเลยนะคะ ว้าว สวยมากๆเลยนะคะ แสงพระอาทิตย์ก็อ่อนๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ ข้างล่างมีที่นั่งด้วยนะคะ จุดนั่งชมวิวนะคะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอลองลงไปนั่งดูก่อนนะคะ มันยืดหมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ ต้นส้มก็มาอยู่ ที่ตรง แถบ สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็ทริปการเดินทางในครั้งนี้นะคะต้นส้มก็ลองขับรถมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพนะคะ ไป ชลบุรีบางแสนนะคะ ต้นส้มว่า มันเหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่เหมาะกับคนที่ร่างกายแย่ไม่แข็งแรง เพราะว่าเราต้องนั่งรถนานๆใช่ไหมคะ ถ้า คิดว่าทริปทดสอบการนั่งรถในครั้งนี้ค่ะ ต้นส้มว่าถ้าไปไกลกว่านี้นะต้นส้มไม่น่าจะรอดนะ ขึ้นเครื่องไปลงแล้วก็ต่อรถ <laughs> หรือไม่ก็ขับรถใหญ่ไปน่าจะง่ายกว่านะคะ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มนะคะ ปั๊มน้ำมันตรงสุวรรณภูมิค่ะ กำลังจะกลับบ้านแล้วเหลืออีกประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็คงน่าจะถึงบ้านนะคะ ยังไงต้นส้มก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ต้นส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ต้นส้มด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ